มารู้จักหุ้น Avino Silver and Gold Mines หรือ ASM ใน 1 นาที เหมืองเงินทองจากแคนาดาที่กำลังมาแรงสุดๆ ในปี 2025 บริษัทนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1968 โดยคุณลุย วอลฟินจากแคนาดา ปัจจุบันบริหารโดยลูกชายเดวิด วอลฟิน ดำเนินงานเหมืองหลักอยู่ที่เม็กซิโกครับ ASM ทำธุรกิจขุดเจาะและผลิตโลหะมีค่าอย่างเงิน ทองและทองแดง จากเมืองเอบิโนในรัฐดูรังโก ประเทศเม็กซิโก เป็นหนึ่งในเหมืองเก่าที่กลับมาทำกำไรอีกครั้งในยุคนี้ครับ ตอนนี้ราคาหุ้น ASM อยู่ราว 2.9 ดอลลาร์ มูลค่าบริษัทประมาณ 700 ล้านเหรียญ และปีนี้ขึ้นแรงกว่า 400%เลยทีเดียว แต่ไม่ใช่หุ้นปันผลนะครับ เพราะบริษัทเน้นการลงทุนขยายกิจการมากกว่า ไตรมาส 2 ปี 2025 บริษัททำสถิติรายได้สูงสุดกว่า 21 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นถึง 47%เมื่อเทียบปีก่อน ผลิตเงินเทียบเท่าได้กว่า 600,000 ออนซ์ และต้นทุนต่อออนซ์ลดลง ถือว่าทำได้ดีมากครับ ล่าสุด ASM เริ่มพัฒนาโครงการลาเปรซิโอซาที่เม็กซิโกแล้ว และยังมีโครงการ Oxide Tailings ที่มีมูลค่าปัจจุบันสุทธิราว 61 ล้านเหรียญ ผลตอบแทนในระดับ 26%ถือว่าเป็นก้าวใหญ่ของการเติบโตระยะยาวครับ ข่าวล่าสุดบริษัทประกาศว่า การผลิตไตรมาส 3 ทำได้กว่า 5.8 แสนออนซ์เทียบเท่า และโครงการลาเปรซิโอซาเดินหน้าเร็วกว่ากำหนดอีกครับ จุดแข็งของ ASM คือการผลิตที่เติบโตเร็ว ต้นทุนต่ำ และมีโครงการใหม่ต่อเนื่อง แต่ก็มีความเสี่ยงจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่ผันผวน และการดำเนินงานในเม็กซิโก รวมถึงไม่มีปันผลนะครับ สรุปแล้ว ASM คือบริษัทเหมืองแร่เงินจากแคนาดา ที่กำลังโตแรงในปี 2025 จากแผนขยายเหมืองใหม่ และราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่เป็นใจ แต่การลงทุนทุกครั้งต้องมีสติ ศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจนะครับ